สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ reaction กับคลิป Mommy Roxy Long Hair Origin Story ครับผมนะ ผมเห็นแค่หน้าปกแล้วรู้สึกสนใจเลยหยิบมา reaction ครับผมนะ ก็เห็นเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่น่าจะเกี่ยวกับทั้งเฟรดดี้และก็ป๊อปปี้ช่วงนี้ 2 ซีรีส์นี้นี่มา co กันในหลาย fan-made มาก <laughs> หลายท่านชอบ 2 ซีรีส์นี้ด้วยกันนะผมนะ จะเป็นยังไงแล้วก็มาดูกันเลยแล้วกันนะผมนะ ก็นอกจากเห็นหน้าปกผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง ดังนั้นผมก็บอกอะไรไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็ดูเลยก็แล้วกันโอเคมา จาก Channel Slime Cat กับผมนะ ใครอยากดูต้นฉบับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเคย โอเคมา มีซับไหม ไม่มีโอเค โดย Slime Cat โอเคอ่ะป๊อปปี้ผมนะ ขำอะไรเล่น Apple iPhone เนี่ย <laughs> โอ้โห drip ครับผมนะ ตัวฟ้ามันมี drip มาก ฟินอะไรของคุณเธอ ปิ๊งตัวฟ้าเลยไง มันลอยงั้นขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ดูโหใส่แว่นอย่างเท่ โอ้โห ดูป๊อปปี้เรา โอ้โห แอบถ่ายบาบาซี่ คุณเธอสายแอบยันนะเนี่ย <laughs> อ้าว ไง Mommy Long Legs มีกระซิบกระซาบ ครับผมจวบเอาเฮ้ย <laughs> ไอสองคนนี้เดทกันแล้วโอ้โหดูดกันใหญ่ป๊อปปี้บอกโอ้โหคุยช้าเลยต้องตบต้องมีตบใจเย็นอ่ะถ่ายเป็นหลักฐานไว้ด้วยเอาถ่ายวิดีโอเลยเหรอ <laughs> อัดเอาไว้มัมมี่ ปลื้มใหญ่หน้าแดงโอ้ต่อยเลยผมนะโหถ่ายภาพมาต่อยใส่หมอนโอล่าโอล่าเลยผมนะต่อยเป็นดีโอเลย <laughs> เอาเองมาเป็นรถบทถนนบทภาพใจเย็นนี่นี่นี่ฮะทำไมอันนี้ใส่ภาพเข้าไป Copy Boot Boot Copy ผมนะ เดี๋ยวนะมัน Copy ได้ขนาดนี้เหรอ <laughs> Copy เป็น Lady Long Leg ชอบ Lady Long Leg ใช่ไหมจะเป็น Lady เลย เอางั้นนะ <laughs> โอเค ได้เลย อ้าวคิดเหรอ นึกว่าทำไปแล้ว เอามาดิ แต่ราคา$10,000 ตังกูจะมีไหมล่ะ นี่บัตร credit มีด้วยสายเปย์จริงป๊อปปี้ ได้เลย <laughs> ดูมันขำ สั่งมาไวจังวะ มาแล้วเพ่โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ ได้อย่างนี้จริงก็ดี แฮ่ๆเสร็จตูก๊อปปี้อะไรก็ได้แหละวะ เครื่องแม่งดีเกินเนี่ยเอาจริง นี่ที่ไหนลังหนอนไข่ออของเราโอเค ใส่เข้าไปแล้วก๊อปปี้ถ้าแม่งออกมาไม่เหมือนกับที่คิดเนี่ย <laughs> ผมว่ามันน่าจะไม่เหมือนที่คิด <laughs> อ้าวขัดข้องหรืออะไรหรือไงเอาสะดุดปลั๊กทำไมเอาแล้วไง กลายเป็นอะไรแทน โอ้ยกลายเป็นหยีภาพแม่งเบี้ยวกลายเป็น Lady Long Neck <laughs> ไม่ใช่ long leg อันนี้ long neck อันนี้คือ long leg ครับผมนะ lady ตัวจริงป่ะ แปะเข้าไปให้อย่าจิ้มแม่งเลย อายใครทำหนูหนูทำอะไรผิดแกจูจีกันทำไมโอ้โห lady long อะไรวะเนี่ยหยี lady long neck long ไปทุกอย่างครับผมนะกลายเป็นสัตว์ประหลาดหยี <laughs> เฮ้ๆนี่แน่โอ้ นี่อ๋อจะจับมันไว้ใต้ดินได้ครับ <laughs> มันเหมือนกับเป็นการ์ตูนซีรีส์เลยเมื่อกี้เสียงใครคลาง ตัวฟ้าบอกพี่กลับมาแล้วครับใครอวัตดาฟักกลิ่นอะไรโชยมา เออฮือเออฮือเออฮืออะไรอ้าว นั่นป๊อปปี้เหรอคุณเธอก็ หวัดดี mommy นี่คือป๊อปปี้อ๋อใช่จริงด้วยผมนะก็จะบอกว่ากลับร่างแล้วเหรอไม่ <laughs> กลายเป็นสยะสยงขยะแขยงเหมือนเดิม <laughs> จะไปไหนฮะฉันก็แค่ยาวขึ้นเล็กน้อยจะกลัวทำไมอ๋อนี่ไง lady long hair ผมก็ยาวด้วยตัวฟ้าบ่อยทำดูเลยตัวลากแมงต้องโดนตายกินเข้าไป ยันเดเละมากเลยตัวฟ้าบอกกูทำอะไรผิด <laughs> ดอน <laughs> หลายอย่างมาก กินซะหรือจะให้ยัดปาก ทำไมต้องบังคับกันขนาดนั้นตัวฟ้าบอก <laughs> ตัวฟ้าบอกทนไม่ไหวแล้วอยู่นั่งนี่เนี่ยยัดแม่มบอยกินก็กินมึงรักตัวหรือมึงทรมานตัวนี้ <laughs> โอ้ย นะบ้านป๊อปปี้ผมนะ Lady Long Leg นางเอกของเราใช่ไหมเนี่ยโดนจับ <laughs> โอ้ ตื่นขึ้นมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้โอ้นั่นตู้ก๊อปปี้ เอ๊ะนั่นหน่อยในยายป๊อปปี้นี่เองเห็นภาพใช่ไหมโอ้แต่ว่านั่น อ๋อห้ามถอดปลั๊ก เอ๊ะ ก็เลยคิดได้ผมเนี่ยโหตัวฟ้าโดนยัด <laughs> ท้องจะแตกตายป้อนกูจังเลยมาจูมา <laughs> โดนสิยาโอ้โหเห็นภาพหน้าเริ่มเลือนลาง เอาก็ได้วะตัวเริ่มตาเบลอโอ้อ้าว กลับล่างเว้ยวัด เอ๊ะอ้าวกลับล่างเฉย <laughs> ไม่เนียนนะเรา อ๋อคือถอดปลั๊กแล้วคือกลับล่างเลยเหรอ <laughs> โอเคเด่นเฮ้ยถอดทำไม อันตรายอันตรายจับแม่มเลยอ้าว ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงโอ้ยโอ้โห ดูร้องซะ เฮ้ยหยุดพระเอกตัวฟ้ามาแล้ว <laughs> ไหนป๊อปปี้ล้อเล่น นี่เป็นแผนป๊อปปี้นี่เองอ้าว โอ้ darling มาช่วยหนูแล้วโอ้ที่รักผมมาช่วยแล้ว <laughs> อย่างเท่ปล่อยเธอโอเค darling เย่ ป๊อปปี้บอกหน่อย ทำไงนี่แน่เล่นนักนะเราเตะกิ้งเลยโอ้โหโหดเกิน เตะทะลุหลังคาไปแล้วผมเนี่ย อ้าวต่อไปก็เข้าสู่โลกเฟรดดี้บ้างแขนหายไปไหนคุณเธอเหลือแต่มือ อ๋อน่าจะเป็นสไตล์โอเคมันตบตูดหลอกทำไมโอ้ยจะถอดกางเกงตบตูด Roxy บอกเฮ้ ไม่สนใจเน่อะไรวะกูตาเกรียนเกโกรี่บอก นี่เดี๋ยวรู้เลยไม่สนใจตูใช่ไหม เกโกรี่เกรียนอีกแล้วเนี่ย <laughs> สองอันแล้วนะที่เจอแอนิเมชันเกโกรี่เกรียนโอ้เล่นเพลงเพราะ โอ้ กลายร่างเป็นฟ็อกซี่เย่หล่อไหม โอ้โหใช้ได้โอ้โหน้ำลายฝอ ดูดูด <laughs> เป่าหรือดูด <laughs> Roxy กระเลิฟอียาเลยโอ้โหโอ้โหกระดิกกระดิกกระดิก ใจเย็นคุณเธอ อ๋อคือคุณเธอเห็นเป็นอย่างนั้นจากเสียงใช่ไหมเกโกรี่บอกล่อแม่งลงหลุมเย่ทำไมเกโกรี่มึงเกรียนอย่างวะ <laughs> ฮะอ้าว ดึงหัว ดึงทรงผม ก่อนจะล่วงด้วยเอาผม Roxy ไปทำอะไรฮะ เย่ยี <laughs> กินผมกันแล้วนี่มันอะไรนี่กูดูอะไรเนี่ย อร่อยไม่แสบ Roxy ราเมงแล้วไง เอ๊ะทำอะไร อ้าว Roxy กลับมาแล้วเหรอ ตัดผมคุณเธอมันแทบจะไม่เหลือแล้วมึงฉีกซะ เอามาอีกสีเขียวก็เอาโอ้โหแม่งมันเกรียนจังวะ นี่ใส่เป็นเส้นอร่อยดีมีไส้ช็อกโกแลตมันกินได้ด้วยเหรอ <laughs> ลูดออกมา เป็นผักหัวไชเท้า <laughs> ผักเขียวเข้ารางเมงอร่อยแน่นอน มันเสิร์ฟได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> อร่อยเลยเด้อเฟรดดี้บอกโอ้ทำไมมันอร่อยวะอร่อยได้ยังไง หยีแกเตอร์บอกเอามั่งเดให้ราเมงหน่อย หมดแล้วอ่ะ มันมีจำกัดโทษทีอุ้ยเซ็งมากหมดได้ยังไงใจเย็นอย่าโมโหหิวโอ้โหร้อนร้อนร้อน <laughs> ก็ร้องจังเลย Roxy ร้องร้องหรือคลางนี่ฮะเป่าซะอีกทีโอ้โหเป่าแล้วเห็นเป็นภาพฟ็อกซี่สุดหล่อเอ็งปิ๊งฟ็อกซี่เหรอ ปิ๊งแล้วไงอ่ะอ๋อผมจะงอกขึ้นเอ็งเมดูซ่าเลยเฮ้ย <laughs> งอกแล้วก็ตัดอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว จะได้มีขายได้เรื่อย <laughs> อย่างแย่ ฉันนี่สวยจุงเบย อ้าว รวมกันได้อะไร ฉันนี่สวยจุงเบย อันนี้จะเป็นคนละเรื่องแล้วมั้งเนี่ยอ้าว มาเป่าเพลงไททานิกอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์เราปะโถไอ้ปูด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 อันนี้มันสควิดเวิร์ดมาจากสปองบ๊อบผมไม่เคยดูเหมือนกันจะมาอะไรเนี่ยฮะเอาเพลงลิขสิทธิ์มาทำไมเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ยังจะเป่าไม่เลิกยังจะเป่าไม่เลิกตัวจะพูดไม่เลิกอะไรกลบพยายามกลบลิขสิทธิ์พออย่างโอเค รู้ไหมมันลิขสิทธิ์ YouTube นะโอ้ยเอายัดเข้าไปในท้องเลยเหรอ โอเคเด่น <laughs> ว้าย ยัดเข้าไปในท้องกันไปว่าฟิวชั่น โอ้โหหมดกันไม่ beautiful ต่อยหน้าตัวเองในกระจก รับไม่ได้เลยทีเดียว ก็ไม่รู้จะกินเข้าไปในท้องทำไมครับผมนะอ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> เพลงค่อนข้างโจเนี่ยทำเล่นไป <laughs> โอเคผมนั่นคือการ reaction animation ครับผมนะรู้สึก channel นี้นี่เขาทำ animation แนว 2D นี่ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่บ้างไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เรื่องราวก็น่าสนใจผมนะ ตั้งแต่ Lady Long ทุกอย่าง Long Neck Long Hair จาก Poppy นี่เองครับผมนะ คือเนื้อเรื่องมาก็โอเคผมนะ มันเซอร์ไพรส์ตอนท้ายที่ <laughs> Lady Long Leg เตะกลิ้งครับผมนะ เตะปลิวปาโถมันดูแล้วเหมือนผมนั่งดู Cartoon Network เลยสมัยก่อน อารมณ์ประมาณนั้น และดูเป็นมุกฮาที่ดูได้เป็นมุกไปก็ดูแล้วก็เพลินดีนะ ใช้ได้เลย โอเควันนั้นคือการ reaction คลิป Mommy Roxy Long Hair Origin ครับผมนะ ใครชอบคลิปนี้แล้วก็ไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้ก็กดไลค์กันเยอะ อยากให้ผม reaction อะไรต่อก็ทิ้งกับคอมเมนต์ล่างได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ bye good night.